สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาตั้ง สแปมฟิลเตอร์ ให้กับ LINE Open Chat ของเรานะครับ คือคนที่ตั้งได้ก็คือเจ้าของกลุ่มนั่นเอง สแปมฟิลเตอร์ คืออะไรนะครับ ก็คือคำต้องห้ามที่เจ้าของกลุ่มไม่อยากให้มีในกลุ่มนะครับ ไม่อยากให้พูดกัน ถ้าพูดก็จะลบปุ๊บเลยนะครับคำต้องห้ามเช่นเจ้าของกลุ่มไม่ชอบให้พูดคำหยาบนะครับ ใครพูดคำหยาบคำนี้ก็ให้ลบไปเลยนะครับหรืออย่างของผมผมจะตั้งเพราะว่ามีคนชอบมาก่อกวนนะครับ บอกว่าจะย้ายไปกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเขาเข้ามารบกวนเรานะครับ เราก็จะตั้งคำต้องห้ามเหล่านั้นนะครับนี่ให้เราเข้าไปที่ LINE ธรรมดาของเรานะครับ อันนี้ก็คือ LINE Open Chat ที่ผมเป็นเจ้าของอยู่นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้การตั้ง สแปมฟิลเตอร์ นะครับ ก็คือให้มาตั้งตรงนี้นะครับ ให้มาตั้งที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วมาที่บอทตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาเขียนว่า สแปมฟิลเตอร์ นะอธิบายคือลบสแปมและเนื้อหาที่มีคำต้องห้ามโดยอัตโนมัตินะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ การลบนะครับก็มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการลบข้อความที่มีคำนั้นนะครับคำที่เราตั้งไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่มีคำอื่นอยู่ด้วยนะครับ หรือคำที่เราตั้งไว้ถึงแม้ว่ามีคำอื่นอยู่ด้วยนะครับเราควรที่จะมาติ๊กตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่เขาเข้ามาเขาก็เข้ามาเป็นประโยคนะครับ อันนี้นะครับคำที่ผมตั้งไว้แล้ว แต่ทีนี้ผมจะตั้งเพิ่มนะครับ เราก็มากดตรงเพิ่มตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมไปดูตัวอย่างเพื่อที่จะมาตั้งนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของมิจฉาชีพนะครับ ที่เข้ามารบกวนเราเพื่อที่จะให้สมาชิกเข้าใจผิดที่จะย้ายกลุ่มนะครับ เอาคำว่าทิ้งแล้วกันนะครับ นี้เราไปตั้งเพิ่มคำว่าทิ้งนะครับเราเข้ามาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ มาที่บอทนะครับ แล้วมาที่ สแปมฟิลเตอร์ นะครับ แล้วเรามาเพิ่มนะครับคำว่าทิ้งนะครับ แล้วเรากดเพิ่มตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะครับ เขาก็จะลบทิ้งทันทีเลย เราไปดูกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าใครๆนะครับ รวมทั้งเจ้าของกลุ่มด้วยนะครับ ถ้าเขาพิมพ์คำว่าสมมุติว่าคำว่าทิ้งนะครับ มีอยู่ในประโยค ก็จะโดนลบทันทีนะครับ ผมลองพิมพ์นะ คุณจะทิ้งผมไม่ได้ นี่แล้วกันนะครับ คุณจะทิ้งผมไม่ได้นะครับ มีคำว่าทิ้งอยู่นะครับ เราลองส่งนะครับ เห็นไหมครับ โดนลบทันทีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมเป็นเจ้าของห้องก็ไม่เว้นนะครับ ไม่เว้นใครนะครับ ถ้ามีคำเหล่านั้นอยู่ เขาก็จะลบ ตั้งอีกทีนึงนะครับ สำคัญนะครับ ควรที่จะมาติ๊กตรงนี้นะครับ ก็คือให้มีคำนั้นอยู่ในประโยคก็ลบนะครับ แต่ถ้าข้างบนเนี่ยต้องเป็นคำเดียวๆเขาถึงจะลบนะครับ ผมลงไปทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ายนะครับ ผมจะย้ายที่ทำงานไปอยู่สุโขทัย อันนี้นะครับมีคำว่าย้ายเป็นคำต้องห้ามอยู่นะครับ ลองดูนะครับ ส่งก็จะโดนลบ เห็นไหมครับ โดนลบ แต่ทีนี้นะครับ ที่เราตั้งสแปมฟิลเตอร์เราต้องระวังด้วยนะครับ ไม่นั้นนะเขาจะพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เขาก็โดนลบอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เช่นเราตั้งคำว่า ผม คุณ ฉัน คือทุกคนก็ต้องพูดแบบนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ พูดแทนตัวว่าผม แทนว่าฉัน แทนว่าดิฉันอะไร ถ้าเราตั้งคำเหล่านี้เป็นสแปมฟิลเตอร์ก็ไม่ต้องคุยกันพอดี ก็โดนลบอยู่เรื่อยๆนะครับ นั้นก็คือเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราจะตั้งคำไหนเป็นสแปมฟิลเตอร์นะครับ อย่าให้ฟุ่มเฟ้อหรือฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับ เดี๋ยวก็ไม่ได้พูดกันพอดีนะครับ
คลิปนี้เป็นการตั้ง สแปมฟิลเตอร์นะครับ ก็คือคำต้องห้ามพิมพ์ในกลุ่ม Open Chat ของเรานะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ